สวัสดีพี่ๆทุกท่านเด้อ นี่วันนี้ก็เป็นวันที่6แล้ว นี่กินยารักษาตัวเองด้วยนี่ ตอนนี้พี่เพชรก็อยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงระเบียง ตรงนี้เนี่ย นอนฟังเสียงฝนตก เห็นไหม ฝนตกลิ่นขึ้น ฝนตกรินตอนประมาณ ตี 5ตี 4ตี 4กับตี 5ตกตั้งแต่ตี 5แล้วนี่ตอนนี้ก็ยังฟ้ายังเป็นน้ำอยู่ เดี๋ยววันนี้ก็ รู้สึกไม่สบายตัว ไม่รู้ยังบอกไม่ถูกมันบ่สบายตัว มันไม่ค่อยสบายตัวยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก มันเป็นจึ๊กจึ๊กจักจักมันเป็นงึกงึกงักงักเป็นยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก ก็เลยพักก่อนแป๊บนึงปกติพี่เพชรตื่นแล้วแหละ ตอนนี้ก็6 โมงแล้ว ฝนก็ยังตกอยู่ รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ก็เลยพักอีกสักแป๊บนึงกัน ปกติถ้า ตื่นเช้ามาก็จะ เบาตัวแต่วันนี้รู้สึกว่า ไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ วันนี้ก็ มีกล่องปริศนามาอีกแล้ว1กล่องไม่รู้ว่ากล่องอะไร นี่เห็นไหม กล่องปริศนาตั้งอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไร เพิ่งมาถึงเมื่อวาน ตอน มืด มืด มืดเขาจะมาจัดการกำลังต่อซึ่งเพชรก็เลยไม่ได้เปิดไม่แกะไม่รู้ข้างในมีอะไร เดี๋ยวค่อยมาดูกันแต่เผอิญว่าเมื่อวานเพื่อนบอกว่า ขึ้นหลังคาไม่ได้เพราะมันลื่นฝนมันตกก็เลยยังไม่ได้เอา รังต่อออกไปจากบ้านของเรานั่นเอง วันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมมันแหละเพราะว่าฝนมันตกก็น่าจะเอาลื่นเหมือนเดิมขึ้นไม่ได้ ก็โอเคไม่เป็นไรวันไหนสะดวกค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็เช้าแล้วแหละ อาการวันนี้ก็ รู้สึกว่ามันจะ ไอ แล้วก็มีเสมหะ นิดหน่อย ไอมา2 วันแล้วเมื่อวานกับวันนี้เริ่มไอแล้วก็มีเสมหะ แล้วก็ หลังจากหายไอมาหลายวัน วันนี้ก็เริ่ม เมื่อวันนี้กับเมื่อวานก็เริ่มไอมาเล็กน้อยมีเสมหะ แล้วก็ไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ เลยแบบ พักแป๊บนึงกัน วันนี้ก็โอเคฝนตกทั้งวัน ก็น่าจะ บรรยากาศแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ อากาศแบบนี้เนี่ยใช่ไหม ฝนตก ทั้งวันเห็นไหมเนี่ย ฟ้ามันเป็นน้ำอยู่เลยเห็นไหม นั่นแหละพี่ทุกท่านอากาศแบบนี้ก็ ถ้าเป็นคน ชอบนอนก็จะนอน เพราะอากาศมันน่านอน ยิ่งตอนเช้าด้วย ต่อเนื่องจาก ตกเช้ามืดแล้วก็คนอาจจะตื่นสายนิดนึง แต่พี่เจ๊ก็ตื่นปกติของพี่เจ๊ทุกวันนั่นแหละตี 5ตื่นสายหน่อยก็ตี 5:30ถึง6 โมงก็ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็อาการโดยทั่วไปก็วันที่6ก็รู้สึกว่ามันร่างกายมันเป็นยังไงไม่รู้มันบอกไม่ถูก มันไม่สบายตัว มันยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก ไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่นี้ ปกติตื่นขึ้นมาแล้วจะเบาวิว วันนี้รู้สึกว่า ยังไงไม่รู้ มันอธิบายยากมันบอกยากมันพูดยากว่ามันลักษณะอาการมันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาตามดูว่ากล่องปริศนามีอะไรในกล่องเนาะ โอเค ไปแล้ว